กราบสวัสดีครับทุกคน แซมมาแนะนำ4ประตูตัวเตี้ยอีก1คันนะครับแต่ว่าจริงๆคันนี้เมื่อวานแซมก็ได้แนะนำไปแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเมื่อวานแซมไม่ได้เบิกกุญแจนะครับเพราะว่าเมื่อวานเป็นวันหยุดชดเชยเนาะ วันนี้แซมเบิกกุญแจมาแล้วแล้วขับมาที่สว่างๆให้คุณลูกค้าลองดูนะครับผมคันนี้รถสวยครับคันนี้บอกเลยว่าสวยเลยเลขไมล์ 77,000 นะครับคันนี้เลขไมล์ 77,000 นะคันนี้ 77,000 2.4e ตัวรองท็อปนะครับ ปี 2018 ราคา 374,000 บาทนะครับ 374,000 บาท รถยังไม่มีการเก็บงานยังไม่มีการปรับสภาพนะครับยังเดิมๆเรียวๆดิบๆอยู่นะครับผม ก็อาจจะเลอะนิดนึงนะครับผมตามการใช้งานแต่ว่าที่เลอะๆนี่เป็นแค่ ดินแดงๆเฉยๆนะครับไม่มีสนิมนะเดี๋ยวแซมพาไปดูใต้ท้องอีกครั้งหนึ่งนะอ่ะดูฝาก่อนเลย ฝาสวยๆเลยนะนี่ดู สติ๊กเกอร์สวยๆนะครับผมนี่เม็ดอาร์ค คมๆกริบๆนี่นะ ดูร่องยานงยาแนวนี่ครับตรงเลย ตรงแนวเลยนะดูนี่เห็นไหมครับดู ไม่มีขาดนะไม่มีขาดดู นะอ่ะ รวมไปถึงตัวน็อตฝาเห็นไหมครับ ใหม่มาก แล้วก็ด้านในเหมือนเดิมครับตัว R นะ ปั๊ม toyota นะครับผม มาลองดูแก้มหน่อยเนี่ยเห็นไหมครับแก้มสวยๆเลย นี่ดูเราดูซอกด้านในก็ได้เนี่ยซอกแก้มด้านใน เนี่ยเห็นไหมครับ สวยๆเลยนะครับผม คานเดิมๆสวยๆนะ เนี่ยน็อตไฟหน้าดำสนิทเลยนะครับ เนี่ยตัว R ชัดเจนนะครับผม สวยๆเลย สติกเกอร์ยังอยู่ครบนะรวมไปถึงพุกยึดด้วยเนี่ยพุกยึดต่างๆเนี่ยยังอยู่ครบเลย ตัว L คมๆนะ สีเสือแต้มยังมีอยู่นะครับผม เนี่ยน็อตไฟหน้าเห็นไหมครับดำสนิทเลย นี่นะครับ ลองดูแก้มก่อนเนี่ยแก้มเช่นกันนะสวยๆน็อตฝากระโปรงเนี่ยสวยๆเลยเห็นไหมครับเนี่ย ห้องเครื่องแห้งๆนะครับ แผ่นเพจกับสติกเกอร์มอกก็ยังอยู่ครบๆนะครับผม ลองดูเครื่องยนต์ก่อนเนี่ย นิ่งๆเลยจะมีเขียนไว้ครับวันที่11เดือน10ปี18นะครับผมดูหัวน็อตเนี่ยไม่มีสนิมเลยเห็นไหมครับหัวน็อต รวมไปถึงเนี่ย พวกปั๊มลมก็ดีหรือว่าเบรก ABS ก็ดีเนี่ยสวยงามไม่มีไฟโชว์นะครับนี่ สวยๆเลยนะครับผม นี่นะ เครื่องเดินเรียบๆนะครับผม ปิดก่อน เดี๋ยวดู นี่นะ สวยงามแซมลืมบอกไปคันนี้มีในส่วนของตัว Carry Boy นะครับคันนี้มี Carry Boy นะคันนี้มี Carry Boy นะ เราจะบอกว่าคันนี้ยางเปลี่ยนมาใหม่แล้วด้วยเปลี่ยนมาใหม่เรียบร้อยคันนี้นะ ยางกู๊ดเยียร์ปี 2023 ด้วยนะครับเห็นไหมครับยางใหม่ปี 23 นะเนี่ย ดอกเต็มๆแน่นๆอยู่เลยนะก็ให้ไปตามนี้เลยนะครับผม ไฟติดนะสติกเกอร์ก็หน่วยงานที่เห็นเนี่ยลอกออกให้นะ ดูภายในก่อน ลองดูซอกเซอร์ก่อนเนี่ยเห็นไหมครับสวยงามเนี่ยดูน็อตเนิร์ด สวยงามมากนะ ลองดึง เห็นไหมครับดู เม็ดอาร์คนี่เรียบร้อยเลยอยู่ครบๆนะสวยงามมาก ปิดก่อนเนี่ย สำเนาเล่มก็เป็น ปี 18 นะครับมีหลังคานั่ง 2 ตอนท้ายบรรทุก 150 แรงม้า 2,400 ซีซีนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปรุ่น E นะครับอย่างที่แซมเคยแจ้งไว้ก็พวกแผงข้างก็จะเป็นสีเงินเงินนะตัวนี้รวมไปถึงคอนโซลด้วยก็จะเป็นสีเงินนะ แอร์แบ็กมีคู่หน้านะครับถุงลมคู่หน้า เครื่องเสียงก็มาตรฐานครับ CD USB นี่ด้านนี้นะ USB AUX 3.5 มิลนะ แอร์ก็เป็นแบบอนาล็อก เกียร์เดินหน้าคันนี้ 6 speed นะครับผม แล้วก็โหมดประหยัด Eco Mode อยากแรงก็ Power Mode นะครับผมนะ มาดู สวยมากดูผ้าหลังคาอันนี้คือยังไม่ได้เก็บงานนะยังไม่ได้เก็บงานนะครับ นะอยู่ต่อด้านท้าย นะครับ สวยอยู่เลยนะ ลองดึงเช่นกันนะนี่เห็นไหมครับ เต็มเต็มเลยนะครับเม็ดอาร์คเนี่ยเต็มเต็มเลย เดี๋ยวลองขึ้นข้างบนดูนิดนึง หลังคา ถือว่ายังสวยอยู่นะ ส่วนแคลรี่บอยก็มีลอกตามการใช้งานนะในส่วนแคลรี่บอยนะ อันนี้คือปกติอยู่แล้วนะก็มีร่องรอยตามการใช้งานนะครับ เดี๋ยวลองดูเนี่ยคัสซีที่แซมบอกเห็นไหมครับ สวยเลยปิ๊งเลยเนี่ยปิ๊งปิ๊งเลย เนี่ยยางใหม่ๆด้วย นี่ยางปี 23เดี๋ยวแซมดูใบรับประกันก่อนมันมีใบรับประกันของกู๊ด บีควิกอยู่เพิ่งเปลี่ยนมา นี่ เนี่ยนะครับเปลี่ยนมาของ B Quick เนี่ย warranty ยังไม่หมดเลย เปลี่ยนเมื่อวันที่ 5 เดือน 10 ปี 23 หมด 4 เดือน 10 ปี 24 เนี่ย เปลี่ยนที่เลขไมล์ 76,000 แต่ว่าคันนี้เลขไมล์ 77,000 เพิ่งวิ่งไป1,000 โลเอง นะครับ น้ำมันเครื่องที่เปลี่ยน เนี่ย เช็คระยะครั้งต่อไป 76,000 ก็คันนี้ 77,000 แล้ว 77,000 แล้วก็ต้องเช็คระยะแล้วนะครับ เข้าศูนย์นะครับ ประวัติเข้าศูนย์เลย เนี่ยเข้าศูนย์เนี่ยนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เช็คที่ 65,000 นะ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว นะครับผม แล้วก็นี่ดูด้านท้ายนะครับ สวยๆเนี่ยแคดดี้บอยเนี่ย ของ Toyota ด้วย ดูเม็ดอาร์คสวยๆนะครับผม 4L ชัดเจนนะตัวนี้ อีกฝั่งหนึ่ง นี่นะครับเม็ดอาร์คสวยๆ 4R ชัดเจนนะครับผม เดี๋ยวลองมุดดูด้านล่างนิดนึง นี่นะครับเห็นไหมครับไม่มีสนิมเลยเนี่ย ไม่มีสนิมเลยนะครับผม เนี่ยดูค่อยเสียขาวจั๊วเลย เนี่ยเห็นไหมครับ สวยมากนะครับผม เป็นตัว 2.4 ตัว E นะครับผม เนี่ย ดูคัสซีเนี่ย สวยมากนะครับผมเนี่ยดู เดี๋ยวแซมลองดึงด้านนี้ดูก่อนเนี่ย เห็นไหมครับ สวยมากเต็มๆเลยนะครับผม เดี๋ยวลองดูในส่วนของคานด้านล่างก่อนดู เห็นไหมครับ ไม่มีสนิมเลย ดำสนิทเลยนะครับผม ซอกเซิร์กสวยหมดเห็นไหมครับดู เนี่ย ยางนี่ที่บอกเพิ่งเปลี่ยนเนี่ยยังติดอยู่เลย ยังติดอยู่เลยนะครับเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมานี่นะครับผม สวยๆนะ เลขไมล์คันนี้ 77,462 กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะ กุญแจก็ครบด้วยนี่กุญแจ1ดอก2ดอก กุญแจอะไรอีก1ดอกนะกุญแจแคดดี้บอยกุญแจล็อกล้ออะไรครบเลย กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก กระจกไฟฟ้าเฉพาะฝั่ง ออโต้เฉพาะฝั่งคนขับนะครับผมตัวนี้ นะสวยมากคันนี้นะ นี่นะ สวยๆคันนี้ ใครสนใจก็ลองทักมานะคันนี้นะ 374,000 บาทนะครับ 374,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะปี 18 2.4e มีแคลรี่บอย เลขไมล์ 77,000 นะครับผม 374,000 บาทซื้อเงินสดก็จบราคานี้เลยนะครับผม ฟรี VAT ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแถมฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ให้ด้วย นะครับผมฝากคันนี้ไว้ด้วยนะเบอร์โทรก็เบอร์เดิม 0863543692 นะครับผมไปแล้วนะฝากคันนี้ไว้ด้วยสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับผม